สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาพบกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องร้อยละใน อี พี ที่หกนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ใน วิชานี้นะคะ แล้วก็ในชั่วโมงนี้นะคะ คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์และแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกำไรขาดทุนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ในกำไรขาดทุนคือการลดราคานะคะ การลดราคาหมายถึงการลดราคาขายสินค้าจากราคาที่ตั้งไว้นะคะ นักเรียนสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราไปห้างสรรพสินค้าหรือเราไปซื้อของที่ตลาดหรือไปซื้อของที่ใดก็ตามนะคะ เขาเขียนป้ายลดราคาไว้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เช่น ราคาสิน การลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาที่ติดไว้คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แปลว่าร้านลดราคาให้ ยี่สิบ บาท ดังนั้นราคาที่ร้านขายจริงๆให้เราคือ แปดสิบ บาทนั่นเองนะคะ ส่วนกำไรนะคะ กำไรคือราคาขายลบราคาทุนนะคะ ส่วนขาดทุนนะคะ คือราคาทุนลบราคาขายนะคะ อ่า นักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะ มาลองดูโจทย์กันนะคะ โจทย์แรกนะคะ เรามาลองดูโจทย์กันเนาะ ซื้อนาฬิการาคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ขายไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราขายนาฬิกาได้กำไรหรือขาดทุนนักเรียนดูนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ ขายไป ขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคา หนึ่งร้อย บาท ขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลว่าได้กำไรหรือว่าขาดทุน แปลว่าได้กำไรใช่ไหมคะ เพราะว่าร้านขายแค่ ร้าน ขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ จากราคา หนึ่งร้อย บาท แปลว่าร้านได้กำไรนะคะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปดีกว่า ซื้อรองเท้าราคา หนึ่งร้อย บาท ขายไป เก้าสิบห้า บาท จาก หนึ่งร้อย บาท ขายไป เก้าสิบห้า บาท ขายนาฬิกาได้กำไรหรือขาดทุนคะ หนึ่งร้อย ขายไป เก้าสิบห้า ใช่ค่ะนักเรียน แปลว่าเราขาดทุนนะคะ ในข้อนี้เราขาดทุน เราก็ตอบว่าเรา ขาดทุนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูโจทย์กันนะคะ ลงทุนทำขนมหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ขายขนมได้เงินกี่บาทนะคะ ลงทุนหนึ่งร้อยบาทได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าลงทุนหนึ่งร้อยบาท ได้กำไร ยี่สิบ บาทใช่ไหมคะ เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อย ใช่ไหม แปลว่าได้กำไร ยี่สิบ บาท แปลว่าขายขนมได้เงิน เงิน หนึ่งร้อยบวก ยี่สิบ บาท ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จำไว้นะคะนักเรียน กำไรคือบวกเพิ่มนะ กำไรคือบวกเพิ่มนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ซื้อกางเกงราคา หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ขายกางเกงไปกี่บาท อ่า ซื้อ กางเกง ราคา หนึ่งร้อย บาท ขาดทุน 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 สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งร้อย ก็คือถ้าซื้อกางเกง หนึ่งร้อย จะขาดทุนไป ขาดทุนไป สิบ บาทนั่นเองนะคะ แปลว่าขายกางเกงไปราคา หนึ่งร้อย บาท ขาดทุนคือลบนะ ขาดทุนคือลบนะคะ แปลว่าลบ สิบ บาท แปลว่ามันขายไปในราคา เก้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ กำไรคือบวกเพิ่ม ขาดทุนคือลบออกนะ กำไรคือบวกเพิ่ม ขาดทุนคือลบออกนะคะ มาดูข้อนี้นะคะ ซื้อหมวกราคา หนึ่งร้อย บาท ไปขายราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขายหมวกได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ หมวกราคา หนึ่งร้อย บาท ขายไปยี่รอหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แปลว่าขายหมวก ได้กำไร ยี่สิบ บาทใช่ไหมลูก ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่งร้อย แปลว่าเราได้กำไรทั้งหมด ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ โอเคไหม กำไร กำไรคือบวกเพิ่มถูกไหมคะ แปลว่าข้อนี้ราคาทุนมันคือ หนึ่งร้อย บาทพอดีก็คือเต็มส่วน หนึ่งร้อย ของเรานะคะ แล้วก็ขายไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แปลว่าเราได้กำไร ยี่สิบ บาท ซึ่งส่วน หนึ่งร้อย ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไป ซื้อเข็มขัดราคาหนึ่งร้อยบาท ขายไปราคาเก้าสิบบาท ขายเข็มขัดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ดูนะ เต็มหนึ่งร้อยขายไปเก้าสิบแปลว่ามันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ มันหายไปกี่บาทดีกว่า ต้นทุนหนึ่งร้อยขายไปเก้าสิบแปลว่ามันหายไป หายไปสิบบาทใช่ไหมลูก ซึ่งสิบบาทจากราคาเต็มคือส่วนหนึ่งร้อยดังนั้นเราขาดทุนไป สิบ เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ โอเคไหมลูก โอเคนะ กำไรบวกเพิ่มขาดทุนลบออกนะคะ วันนี้เราจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ